嗯，稷下学院呢，建于北海之滨，由庄周。
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับคลิปนี้ผมจะเอาวิดีโอ
多少英雄？
gameplay ของเกมใหม่ล่าสุด จากผู้พัฒนาเกมอย่าง ROV แล้วก็อีกหลาย ๆ เกมมาให้ดูกันนะครับ ซึ่งเกมนี้จะใช้ชื่อเกมว่า Honor of Kings World ครับผม และจะมาในรูปแบบ Open World ARPG นะครับ โดยตัวเกมเนี่ยจะใช้ Unreal Engine เป็นตัวชูโรง แล้วก็สามารถเล่นแบบ Cross Platform กันได้ด้วย กราฟิกตัวเกมต้องบอกว่าอลังการงานสร้างจัดเต็มแบบทะลุมิติกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่สนใจตัวเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนเกมไว้ก่อนได้ที่ TapTap นะครับ ซึ่งลิงก์ผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเลย ส่วนเกมจะเปิดให้เล่นวันไหนยังไง หากทราบข่าวแล้วเนี่ยแอดมินจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ดูตัวอย่างเกมกันเพลินๆไปก่อนเนาะ
就是现在！
居然还会这种！
这是风暴龙王，怎么会出现在地下？快闪开！王者峡谷究竟发生了什么？
这一切的源头，还是在那个地方。
长安，久违了。
你说，给他的考验会不会太难了？
留给我们的时间不多了。再说，
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ครับ
他可是我看中的人，绝对没问题。
เกมเปิดเมื่อไหร่รับรองผมไม่พลาดแน่นอนครับผม
啊，我还是有点替他担心，宋卓把这么困难的事交给他。
星光荡开宇宙，少年闪耀其中，而且还有我在呢。
哼，希望他不要像你一样臭美。